ทำยังไงจะให้ คุณได้เห็น แบบกล้องสดๆเหมือนผม ด้วยความที่ว่าเขาซ่อมแบบคนโบราณอะเหมือนกับทาชะแลกอะแล้วลงรักอะ
บางคุณผม
นี่พระสมเด็จโต
อืม
อ่ะอันนี้
ใช่ของ
เหรียญอะไรเพื่อนๆ
นี่
จัดเป็นเหรียญยอดนิยม เหรียญหนึ่งสายพลายกระซิบ
โอ้โห อยากได้พายกระซิบน้ำผีวัดดอน
อ่า ใช่ก็คือตอนนั้นน่ะเขามีการทำพิธีล้างป่าช้า
อ่า ของจริงนะเนี่ยเนี้ย
พิธีล้างป่าช้าเนี่ย
ครับ
คือจะมีเซียนอ่ะ ทำพิธี
อืม อืม
ธงก็จะวิ่งไป
อืม
เซียนก็จะจับธงวิ่งตามธงไปปักตรงไหนขุดก็เจอศพ และในคราวที่มีพิธีล้างป่าช้าวัดดอนอ่ะ ก็เลยสร้างเหรียญนี้ขึ้นมา นี่เราก็เลยเรียกว่าเหรียญพายกระซิบ นะครับใช่ก็เรียกว่าพิธีล้างป่าช้า นะครับเหรียญเนี้ย วัดดอนนี้เขาสาย นะเขาสายนี่อยู่แล้วครับเห็นไหมเหรียญพรมนี่ก็วัดดอนไหมแพงๆ เห็นป่ะพระกิ่งก็วัดดอนนะไหมแพงๆวัดดอนยานนาวา เหรียญพลายนี่ก็เป็นเหรียญเดียวเลยที่ คนที่ไปเล่นตามมาเก๊าฮ่องกง ปอยเปต แขวนเหรียญนี้ไป มักจะไม่เสียพนัน
ประมูลเลยครับอยากได้ครับ มีผีเกี่ยวข้องตลอดเพราะมีจริงค่รับ
ใช เอาว่าทองที่เลี่ยมเป็นเท่าไหร่แล้ววะ
โอ้โห ใส่โบตันด้วย
อ่าทองเลี่ยม ยกซุ้มแกะแบบนี้ทองต้องมีสองหมื่นแล้วป่ะ
เรียบร้อยหรือเปล่าพี่
สองหมื่นก็เลี่ยมเม็ดแตงนี่เดียวยังหมื่นแปดอ่ะ
ใช่นะโอ้ด้วย
อ่ะใครที่อยากได้เหรียญพายกระซิบแล้วสวยด้วยนะ
อืม โอ้นี้ขึ้นงานสวยจัด ทางไหน
นี่เป็นเหรียญพายกระซิบที่สวย
อืม โอ้โห
สองนาที
สองนาทีหนึ่งหมื่นบาทแล้วนะครับเปิดแรก
นี่ได้ราคาทองยังไม่ได้ราคาเหรียญเลยครับ
เหรียญเปล่าๆสามหมื่นอัพ
หืม
เหรียญนี้คนที่ข้ามไปเล่นการพนันฝั่งนู้นกลับมาซื้อเลยแพงจนแพงมากๆครับได้ข่าวว่ารวยมาเป็นร้อยล้าน
ใช่แล้วก็ไม่มีแต่เหรียญเนี้ยไม่ค่อยมีใครขายกัน
เออ น้อยนะพี่ไม่ใช่ว่าเจอบ่อยนะเรียกมัน สองหมื่นแปดพันบาทที่พี่ประพันธ์ครับ โอ้โห
โอ้โหเท่าไหร่นะ
สองหมื่นแปดพันบาทมาสามหมื่นที่พี่มีนครับ
ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อละ
ราคาสุดท้ายอยู่ที่พี่วีนิธิสามหมื่นหนึ่งร้อยบาท อยู่ที่พี่วีนิธินะครับสามหมื่นหนึ่งร้อยบาท
พูดได้คำเดียวเจ๋งสิครับ
โอ้โหพี่สุทินมาสามหมื่นห้าร้อยบาท ราคาสุดท้ายที่พี่สุทินนะครับสามหมื่นห้าร้อย
เอา
โอ้เดี๋ยวนะพี่
เดี๋ยว จะบ้า ทองที่สองหมื่นเลี่ยมไม่ได้แน่นอนนะ โอ้โหเพื่อนนะ
พี่วีนิธิมาสามหมื่นหกร้อย ปิดแล้วนะครับ ปิดที่พี่มีนนะครับสามหมื่นหนึ่งพันบาท
พี่มีนขายผมต่อไหม
พี่ธรรมนูญบอกสมเด็จในเลี่ยม
ขายผมต่อไหมเหรียญเนี้ย
โอ้โห เอาไว้ใช้ก่อนครับ
อยากจะบ้า โอ้ยพี่มีน
ไอ้
เดี๋ยวพี่มีนพระเหรียญนี้สวย
ใช่
ไม่สึกเลย
อืม
เหรียญตัวเปล่าสามหมื่นจะซื้อได้หรือเปล่า
ใช่ โอ้โหเนื้อ
อันนี้ก็เป็นองค์ที่ ได้มาเมื่อกี้เลย
แปดห้าเก้าห้ากำลังมาแรงมีแบ่งไหมครับอาจารย์พี่แบงค์
ผมมันมีอยู่แล้ว
อืม
แต่ที่บางอย่างผมไม่อยากแบ่งอ่ะเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะผมหาเข้าอีกไม่ได้
ใช่ ชินราชครับ รอสมเด็จในเลี่ยม
องค์นี้เข้าใจง่ายดี แต่หัก
อืม
พระสมเด็จอะส่วนมากเจอสภาพเหลือแต่หักหักหมดอะ หยิบสมเด็จมานึกถึงใครพี่ทวีพี่ปิราช
ใช่
พี่เก๋า
ใช่ สมเด็จอินโดจีนและตาแผ่นดินอ่า โอ้โห
เข้าใจง่าย
ใช่
ไอ้เจ้าแบงค์บอกใช่เลยเพราะเจ้าแบงค์เห็นบ่อย
เห็นไหม
แล้วเนี่ยเป็นพระที่เขาฝนทำยานะ
อืม ใส่ออกมา
เนี่ยพระสมเด็จเนี่ยเขามีไว้ฝนทำยา
อืม
สมัยโบราณ สองแช่ทำน้ำมนต์
เนื้อนี้ดูง่ายครับใช่เลยครับ
อันนี้ดูง่าย
รอเลยครับสมเด็จ
แต่หักนะ
แบบนี้ก็ต้องจัดครับแบ่งหน่อยเถอะครับกำลังเก็บสมเด็จอินโดจีนกับเก้าห้า
พระเวลาดูง่ายดูง่ายจริงนะ
โอ้โห น้ำมันเซ็ตตัวเลยนะแห้งแตกเลย เนื้อนี้ชัดเจนครับ อาจารย์โอ๊ตคือเซียนพระที่เหนือกว่าคนขายพระความรู้ตามหลัก การวิชาการ
ขอบคุณครับพี่วายุแล้วก็ขอบคุณของขวัญที่มอบให้ผมด้วย
มี
พี่เขาให้ล็อกเก็ตพอแทนพี่มานะครับเป็นของที่ระลึกที่ยังตราตรึงยังเก็บไว้อยู่เสมอ นี่อ้าว สมเด็จองค์นี้
กี่นาทีเว้ย
ดูง่ายสบายตาใครอยากได้พระสมเด็จโตไปส่องไปแขวน
อ่า โอ้โห
พยายามแล้วพยายามจะไม่งกพยายามจะไม่หวงพยายามจะไม่คิด ประกันแท้ตลอดชีวิตเนื้อแบบนี้ คือจริงๆบอยนะพระเนี่ยเขาเขาฝนทำยา
ใช่
แบงค์
อืม
แต่พระเนี่ยเกิดหัก
อืม
เขาก็เลยลงรักลงทอง
อืม
ไม่ได้ลงเดิมนะผมจะบอกให้ เนี่ยเขาลงรักลงทองเพื่อต่อพระไว้
ใช่
ที่เห็นเนี่ยคือคราบกาวนะ
อืม โอ้โห นี่ถ้าซ่อมนี้
โหองค์เนี้ยนะถ้าซ่อมมาสวยเลย
ใช่ราคาครับพี่มนเทียนจัดมาครับองค์ครูครับ
นี่คือองค์นอกจากเป็นองค์ครูเป็นองค์ที่คุณแขวนได้สบายใจ
ลุยครับอาจารย์พี่แบบ
สองนาที
สองนาที
ใครอยากมีสมเด็จโตแขวนเอาไป เพราะเรามีแล้ว อ่ะเนี่ยองค์นี้วางอยู่เรามีแล้วเราแบ่งให้ได้ แบบนี้เป็นเนื้อส่วนเข้าใจง่าย
อ่ะมาแล้วหนึ่งหมื่นแปดพันบาทที่พี่สิทธิโชค โอ้โห
เวลาเดินให้เรียบร้อยนะครับใครที่อยากจะได้พระสมเด็จแขวนคอในตอนนี้ นี่คือเข้าใจง่ายหยิบมาโป๊ะดูเป็นเลย
อยู่ที่สองหมื่นสองพันบาทที่พี่ฝากพันแล้วนะครับ มาที่สองหมื่นห้าพันบาทที่พี่ธรรมนูญครับ ราคาสุดท้ายอยู่ที่พี่ธรรมนูญครับสองหมื่นห้าพันบาท
เอาเอาว่าชิ้นส่วนแค่เนี้ยคุณก็ยังคุณเขาไปแกะใหม่คุณก็ยังโดนหนึ่งหลายหมื่นนะ
ใช่
เอาครับพยายามจะตัดใจ
ราคาสุดท้ายที่สองหมื่นหกพันหนึ่งร้อยนะครับ
ผมบอกเลยนะพยายามตัดใจนะพยายามจะไม่คิดว่าในสมัยก่อนเคยซื้อหักสี่ท่อนเจ็ดแสนแปด มานั่งดู
สองหมื่นเก้าพันบาทที่พี่สุทินนะครับ
นี่เอาละครับใครได้ไปคุณไปนะ จะไปแห่ไปเซอร์ที่ไหนไปตามสบายเลยครับ อันนี้แท้ดูง่ายสบายตาสบายใจราคาที่ใส่อยู่นี่ยังซื้อพระเก๊ไม่ได้เลยครับ
พี่สาครมาสามหมื่นบาทนะครับราคาสุดท้ายพี่ฟ้องสองหมื่นเก้าพันสองร้อยไม่ทันนะครับราคาสุดท้ายอยู่ที่พี่สาครสามหมื่นบาท
จุ๋มจิ๋มเกิน
โอ้พี่วิบูลมาสามหมื่นหนึ่งร้อยนะครับพี่ทวีมาสามหมื่นหนึ่งพันบาทนะครับ ปิดแล้วนะครับ ปิดที่พี่ทวีนะครับสามหมื่นหนึ่งพันบาท
ไม่รอดพี่ทวี
ใช่ โอ้โห
ผมบอกเลยนะเสียดายตังค์ไม่ได้พระ แล้วผมบอกเลยสมเด็จแบบนี้คุณจะมาซื้อราคาสามหมื่นกว่าบาท
ปิดที่พี่ทวีนะครับสามหมื่นหนึ่งพันบาทยินดีด้วยครับสุดยอดครับเฮียทวีโอ้โหพี่ทวีสุดยอด
ไม่ได้ถามโอ๊ตเลยว่าโอ๊ตสุดยอดเลยหรือเปล่าต้องบอกว่า เป็นพระสมเด็จที่เข้าใจง่าย เป็นเนื้อที่เข้าใจง่าย
ไม่อยู่
แม่
คลาสสิก
ต้องซ่อม
ซ้อมแจ่วเลย
เพราะอะไรรู้เปล่าองค์นี้นะ
อืม
ถ้ารื้อกาวออก
อืม
แล้วซ่อมนะ
อืม นี่เขาเรียกว่าแบบหักแบบสมบูรณ์
สมบูรณ์คือแค่หักแค่ครึ่งเดียว
ใช่อย่างเงี้ยซ่อมง่าย
ทำยังไงจะให้ คุณได้เห็น แบบกล้องสดๆเหมือนผม ด้วยความที่ว่าเขาซ่อมแบบคนโบราณอะเหมือนกับทาชะแลกอะแล้วลงรักอะ
บางคุณผม
นี่พระสมเด็จโต
อืม
ไม่ต้องไปแยกบางขุนพรหมวัดระฆังหรอกถ้าเอาพิมพ์จริงๆนะอันนี้เป็นเป็นก็ก็เป็นพิมพ์วัดระฆัง
อ่า อืม อืม แนะนำพระสายโชคลาภหน่อยครับ
ฮะ
กุมารดุลลกไหมพี่สายโชคลาภ
กุมารดูลกไงไปแล้ว
<laughs> ไปแล้ว พี่สุริยาเขาขอมาสองรอบแล้ว
อ่ะใส่เขาพี่ทวีด้วย
แขวนใช้ไม่ซ่อมครับอาจารย์นี่
โหสุดยอดครับพี่ทวีใช่ไหม
ใช่
นี่อันนี้เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดรุ่นสาม
อ่า
นี่ เหรียญนี้เป็นเหรียญสมบูรณ์มาก นี่ เหรียญนี้เป็นเหรียญที่ถือว่า ลมดำมาดี
โอ้
แต่ในเซียนพระอย่างผมมันจะรู้ว่าเนี่ยคือพระลมดำใหม่
อืม
ลมได้ดีมากเลยนะ
ลมแห้งเลย อืม ใช่เหรียญลมใหม่
อ่าซึ่งถ้าปู่ทวดรุ่นสามแบบเนี้ย
อืม
สภาพแบบเนี้ยคุณก็ต้องมี ห้าหมื่นอ่ะ
ใช่
อ่านี่แต่ถามเป็นพระแท้พุทธคุณเท่าเดิมเขาลมใหม่เราก็แบ่งปันให้ในราคาลมใหม่
ใช่ อืม
เราตีพระองค์นี้เป็นพระที่ไม่มีลมดำเลยเป็นผิวไฟแต่คม ใครอยากได้กดโอเคมา
ใครอยากได้กดโอเคมาปู่ทวดรุ่นสาม
เขาเรียกว่าเซียนพระแท้ซื้อได้ทุกสภาพสองนาที
สองนาทีปู่ทวดรุ่นสาม อ้าวมาแล้วครับแปดพันบาท
ต้องบอกว่าคุณแขวนได้เลย สวยพุทธคุณเท่าเดิม ถ้าเป็นลมเดิมก็ต้องมีห้าหมื่นสวยขนาดนี้ นะครับรุ่นสาม ถึงลมใหม่ นะครับผมมีตัวเลขในใจผมอยู่แล้ว
มานะครับหนึ่งหมื่นหนึ่งพันบาท ที่พี่พิพัฒน์ชูชาติพี่มนตรีไม่ทันนะครับอยู่ที่พี่พัฒน์ชูชาตินะครับหนึ่งหมื่นหนึ่งพันบาท
จะถือว่าลมดีมากนะ
ผมดีพี่
นะครับเอามาขายผมบอกเฮ้ยนี่ลมใหม่นะ แอบพี่รู้ได้ไงเอาโอเคราคาลมใหม่เราซื้อได้ ถ้าซื้อราคาลมใหม่คุยกันโอเค นะครับก็ซื้อเป็นพระไม่มีผิว นี่แต่แขวนแขวนไปก็คือนะครับมันก็เก่าอ่ะ
ใช่
อ่า
หมื่นสี่แล้วนะครับตอนนี้มาที่หมื่นเจ็ดที่พี่เดชอุดม
พระองค์เนี้ยคมคมไม่มีผิวก็ต้องสองหมื่นกว่า ซื้อเก๊แพงกว่านี้
อยู่ที่หนึ่งหมื่นเจ็ดพันบาทแล้วนะครับตอนนี้ที่พี่เดชอุดม
โอ้โหเพื่อน
อยู่ที่หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยบาทที่พี่กุณกร
โอ้ผม หน้าจอผมไม่เห็นใครเลย
ใช่
ปู่ทวดรุ่นสาม หมื่นกว่าบาท
ราคาสุดท้ายนะครับที่พี่อภิศักดิ์นะครับสมบัติเจริญนนท์
โอ้โห ต้องบอกพี่ ลมใหม่เราก็บอกลมใหม่แต่ให้เป็นพระไม่มีผิวเลยราคานี้ก็ไม่น่าจะซื้อได้นะ
ปิดแล้วนะครับ ปิดที่พี่สมบัติ ปิดที่พี่อภิศักดิ์สมบัติเจริญนนท์นะครับหนึ่งหมื่นแปดพันบาท
นี่ฮะ อ้าวพี่ดีใจด้วยกันไป ลมใหม่เราก็แบ่งให้ราคาลมใหม่พุทธคุณเท่าเดิม เพราะเงิน สองสี่เก้าแปด
โอ้โห
เมื่อก่อนเราตีให้เป็นเก้าเก้าเพราะหลวงพ่อวันไปเอามาแจก
ใช่
แต่ที่ไหนได้เขาลงบันทึกว่าเหรียญนี้สร้างปีเก้าแปดเพราะวันเอามาแจกปีสองพันห้าร้อย ก็แสดงว่าสร้างพร้อมเหรียญรุ่นสองอ่ะ นี่ไปสองนาที
สองนาทีของเงินวัดดอน มาแล้วครับเปิดแรก สามพันห้าร้อย บาท ห้าพัน บาทที่พี่เกรียงไกร
นี่ เอาละครับรู้กันหมดแล้วว่าเหรียญเนี้ยสร้างพร้อมเหรียญรุ่นสองปีเก้าแปดไง
ใช่
เป็นไงนะแล้วในหนังสือพ่อเงินน่ะหนังสือหลวงพ่อเงินเล่มที่เป็นเล่มเซียนพระเล่มแรกที่รวบรวมวัตถุมงคลพ่อเงินนะ
ใช่
มีเหรียญนี่อยู่ในเล่มนั้นเลย
ราคาสุดท้ายอยู่ที่ ห้าพันห้าร้อย นะครับที่พี่คณาทิพย์
โอ้ครับเพื่อนๆ
ห้าพันห้าร้อย ที่พี่คณาทิพย์นะครับ
เอาละครับเหลือเวลายี่สิบกว่าวิ
สวยด้วยเนี่ย
หมดเวลา ผมบอกเลยเหรียญพ่อเงินสองสี่เก้าแปด ราคานี้
ห้าพันเจ็ดร้อย บาทที่พี่ป่าไก่ชัยประดิษฐ์นะครับ หกพัน บาท
ไม่มีแล้วเหรียญนี้ราคาแบบนี้ครับ
หกพัน บาทที่พี่พรปวเรศนะครับ
ต้องบอกว่าเหรียญนี้ราคาที่ไปไกลเป็นหมื่นๆไปแล้วนะ
ใช่
นะครับ
โอ้โห ปิดแล้วนะครับโอ้โหพี่ฟองร้อยเดียวเป็นเหตุ
ร้อยเดียวเป็นเหตุ
ปิดที่พี่ฟองนะครับบัญชานะครับ หกพันหนึ่งร้อย บาท
หกพันหนึ่งร้อย
โอ้โห
อันนี้ก่อน อันเนี้ย รูปถ่ายพ่อน้อยวัดธรรมศาลา
อือหือ เป็นไงครับ
เลี่ยมนาคนี่คือโบราณสุดๆ
อืม
แล้วผมคิดว่าข้างในเนี่ยต้องฝังตะกรุดด้วย
โอ้โหติด
รูปถ่ายพ่อน้อย ก็บอกนี่คือบานแรกที่ผมเจอขนาดห้อยคอ
หายากมากพี่
พ่อน้อยธรรมศาลาหน้าเหลือหน้าเสือองค์เป็นล้าน
ใช่
ของพ่อน้อยเนี่ยใช้ได้ทุกรุ่น เอาว่าเป็นพระที่พ่อเงินบอกว่าเก่งกว่าพ่อเงินอ่ะพ่อเงินบอกกับปากเองนะ
โอ้โห
ศิษย์ปู่ยิ้มวัดหนองบัวศิษย์พ่อชาวัดสามกระบือเพื่อ แต่ผม
ราคาครับ โอ้โห
แต่ผมอยากรู้ว่าข้างหลังมีอะไรทำไงดีอะ
แกะไหมเลย
อยากรู้เอาคัตเตอร์ให้หน่อย
เออ
ผมคิดว่าแบบนี้ยังไงต้องมีของ ครับ เพราะแผ่นเนี้ย ใส่กลับง่ายนิดเดียว
โอ้โห
ยังไงข้างในต้องมีของ
อืม
เนี่ยข้างในอุดของแน่นอนคุณดูดิ
อืมใช่เว้ย อือหือ
ผมบอกเลยข้างในฝังของแน่นอน
เต็มคาราเบล ราคาครับ
เห็นไหมครับ ข้างในไม่ใช่เทียนธรรมดา
ราคาครับพี่
ต้องมีตะกรุดต้องมีอะไรหมดนะครับในนี้
ใช่
แหมอยากจะละลายเทียนออกมาจัง เนี่ย เพราะหนักมากผมบอกให้หนักอึ้งเลย ในเนี้ย
ผมว่ามียันเส้นเกษา
ทั้งหมดแล้วครับ
โอ้โห
ก็ถามว่าสมัยก่อนเขาเลี่ยมเนี่ยต้องไม่ธรรมดาแน่นอน
ใช่ ต้องมีของพิเศษ ราคาครับพี่
คือคุณต้องคุณต้องรู้จริงๆอ่ะ
อืม
คุณต้องรู้เหมือนที่ผมรู้อ่ะเดี๋ยวผมใส่กลับให้ ว่าพ่อน้อยนะรูปถ่ายห้อยคอเนี่ยบานเนี่ยบานแรกที่ผมเจอ
ใช่
แล้วอันเนี้ยหนักมากผมจึงบอกข้างในอ่ะเผลอๆฝังตะกรุดทองคำด้วย เพราะหนักจริง
อืม
เอาว่ารูปพ่อน้อยอ่ะบูชาติดข้างฝาที่พ่อน้อยจานอ่ะไม่ได้มีของอะไรใส่ด้วยนะบานละสามหมื่น
อืม
พระบูชาหลวงพ่อน้อยห้าหกหมื่น รูปเนี่ยบานแรกในชีวิตผมบอกเลย
ใช่
แล้วนี่พร้อมเลี่ยมด้วย
กี่นาทีพี่
หืม สองนาที
สองนาที ชอบมากๆครับ เปิดแรกมาเวลาเดินครับ
อดไม่ไหวหรอกพี่ผมบอกเลย ไม่มีใครอดใจไหวเจอหน้าเสือสิบองค์ยังไม่เจอรูปห้อยคอบานหนึ่งเลย แล้วบานเนี้ยข้างในเนี่ยใส่ของทั้งหมดคือสมัยก่อนนะถ้าเป็นภาพถ่ายอ่ะบางทีถ่ายแค่โหลเดียว
มาแล้วนะครับที่ เก้าพัน บาทพี่วีระพี่ประพันธ์มา หนึ่งหมื่น บาท
ผมบอกเลยนะพ่อเต๋ยังมีล็อกเก็ตกระเบื้ององค์อื่นยังมีล็อกเก็ตปูอิงยังมีล็อกเก็ตนะพ่อน้อยไม่มีพ่อน้อยมีแต่รูป เหรียญพ่อน้อยเนี่ยขนาดเหรียญรุ่นสุดท้ายยังเป็นหมื่น เหรียญรุ่นแรกหลายแสน รูปหล่อสวยๆสามสี่หมื่น
ใช่
แต่รูปถ่ายเนี่ยบานแรกในชีวิตและข้างในมีของวิเศษใส่ไว้เต็มไปหมดอันนี้คือพุทธคุณล้วนๆครับ
อยู่ที่หนึ่งหมื่นบาทนะครับราคาสุดท้าย เรียงสมัยก่อนเลยครับ
นึกถึงพี่ทวีด้วยแหละเพราะอะไรเพราะพี่ทวีเก็บพ่อน้อยหายากๆจากผมไปเยอะพี่ทวี ผมเอาว่าคนนครหนมเองอ่ะจะมีใครมีรูปถ่ายพ่อน้อยบานนี้มั่งพรุ่งนี้จัดลง YouTube ไปด้วย ต้องบอกว่ารูปรูปบานนี้ประเมินค่าไม่ได้เลยไม่มีราคากลาง
อยู่ที่พี่ลาวนมหมูในกันนะครับหนึ่งหมื่นสองพันบาท
เลี่ยมหน้าก็ต้องมีห้าพันเอา
ใช่
แต่รูปเนี่ยประเมินค่าไม่ได้ เอานะในสายพ่อน้อยเนี่ยใครจะเอาเหรียญหน้าเสือมาโชว์คนอื่นก็มีใครจะเอาเหรียญอะไรมาโชว์ก็มีแต่รูปถ่ายเนี่ย นี่ ต้องบอกนะ ใครได้ไปก็ดีใจด้วยแต่ในใจแอบนึกถึงพี่ทวีเพราะอะไรเพราะพี่ทวีเนี่ยมีของหลวงพ่อน้อยหายากแท้ทั้งหมด
ใช่
แล้วถามว่ารูปเนี่ยเป็นต้นแบบของการสร้างเหรียญนะ
ปิดแล้วนะครับ ปิดที่พี่เราหมูในกันนะครับหนึ่งหมื่นสองพันบาทพี่วีระหมื่นสามไม่ทันนะครับ
นี่
ชินราชเลี่ยมทองแบ่งไหมครับพี่พีรพันธ์
ชินราชเลี่ยมทองก็ถือว่าหายากแต่ผมเป็นผู้ที่คลั่งไคล้ในวัตถุมงคล หลวงพ่อน้อยมาแต่ไหนแต่ไร
ใช่